สวัสดีครับผม วันนี้บ่าวต๋อย กกอกขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เฮามาแวะชม อันนี้เป็นข้าวที่อันสาววันกับตาโลเพิ่นเกี่ยวมานะครับผมเนี่ย มากองไว้อยู่นี่ก่อน ยังขนยังไม่ทันได้เบิดอยู่ครับ มันยังไม่แห้ง แต่อันนี้โซนขนมาไว้เป็นบางโซนอยู่ ก็พอประมาณครับ มาเบิ่งธรรมชาติของบ้านกกอกมื้อนี้ คือเก่า ท้องไฮ่ท้องนาคือเก่าครับ สวัสดีครับสามท่านครับผม อันนี้มาดูข้าวครับผม ข้าวที่กองเพิ่งขนมาเป็นบางส่วนครับ ตัวนี้ ข้าวสาววันเกี่ยวมาแล้ว เพิ่งขนเข้ามาครับ ขนมายังไม่หมด ข้าวยังไม่แห้งนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ สวัสดีครับห้าท่านนะครับ ใครเข้ามาก็คอมเมนต์มาดูหน่อยเด้อ ให้รู้หน่อยครับ เพราะว่าวันนี้นะยังไม่เสร็จอยู่ครับ ว่าจะเสร็จวันนี้แหละครับผม อันนี้ก็บรรยากาศบ้านกกอกเหมือนเดิมครับผม วิวทิวทัศน์ตอนเที่ยงๆ นะครับ ตอนบ่ายนิดๆ สวยสดงดงามเหมือนเดิมครับ ขนมายังไม่หมดเลยครับ ว่าจะปั่นตอนเย็นนะครับ ให้เสร็จนะครับ เพราะจะได้ไปร่วมงานกับเขาบ้างครับผม ไปไลฟ์สดกับเขาบ้าง แต่ตอนนี้เพิ่งขนมานะครับ ช่วงเช้านี้เพิ่งขนมา ได้แค่นี้เองครับ แต่ยังไม่หมดนะ เพื่อนเอามากับเม่มมาคุ้ยดินนำในเด้อครับ อันนี้ก็เป็นท้องไฮ่ท้องนาครับผม เบิ่งตัวนี้ก็สวยสดงดงามคือเก่าครับ บรรยากาศ โนนกอง เอาเหยาะไอ้แยะอยู่พุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บช่วงบ่ายๆ นี่ล่ะ มันยังมีแห้งครับ มันถืกน้ำ เข้ากับเข้าเฮือหน้าก็ได้น้ำอยู่นำ ก็เลยเกี่ยวหยะครับ อันนี้กองเข้าเพิ่นครับ อันนี้ นวลมาเป็นบางส่วนครับ อันนี้ ประมาณช่วงบ่ายๆ รถปั้นเข้าละมาครับ ช่วงบ่ายๆ นี่ ไปว่าละเอียดเทื่อแล้ว แล้วก็ไป ยังได้ไปร่วมงานเพิ่นง่ายบัดนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านกกอกเด้อครับผม ตอนบ่ายๆ นิดๆ ครับ มาทักทายพูดคุยเดี๋ยวได้ครับผม เอามาคุยเดี๋ยวได้ครับตอนนี้ งามคือเก่าครับผม ธรรมชาติ อันนี้กองเข้าครับ แนมลงไปจากคันแทนาครับ มาเด้อ มาเที่ยวบ้านกกอกเด้อครับผม ตอนนี้กะลมเย็นอยู่ เอาเรือผู้หนึ่งเพื่อนออกมาเบิ่งนำนี่ เอาขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เฮามาชม บ่าวต๋อยก็ละได้ลงละได้บาดนี่ ก็มาเบิ่งบรรยากาศยามบ่ายๆ ครับผม ของบ้านกกอก ท้องไฮ่ท้องนา สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับที่แวะเข้ามาชม